เอาไปฝากน้ำไว้ก่อน เอาไปตากแดดก่อน
อันนี้จานดาวเทียมนะคะ วันนี้บรรยากาศก็จะมีหมอกเยอะนะคะมาแบบ อ่าอากาศก็ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะคะ ก็จะมองไม่เห็น อ่า ภูเขาข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นแค่เป็นแม่น้ำแล้วก็ท้องฟ้านะคะ ก็เหมือนมีหมอกแล้วก็มีฝุ่นควันนะคะ ของเป็นธรรมดาของช่วงหน้า หน้าแล้งนะคะ ก็ อาจจะเป็นควันจากการเผาป่า นะคะ แล้วก็มีเมฆด้วยหรือว่าควันจากทางอื่นมานะคะ เมื่อกี้ที่เราเห็นก็จะเป็นสถานีดาวเทียมนะคะ ตรงนี้ควันเจอหมอก หมอกควันนะคะ ก็บรรยากาศก็จะไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะคะ จะเห็นเป็นท้องฟ้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพัทยาน้อยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยนำเสนอภาพที่สดใสกว่านี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะ ครึ้มๆหน่อยค่ะ ตกเหรอยังฝนไม่ตก
ขาว
ตรงนั้นมันเป็นหมอกเฉยๆลูก เป็นหมอกควันหมอกควันลูก
แม่เลยฝนจะตก
ก็ตกที่อื่นอ่ะมันยังไม่ตกตรงนี้ แต่หมอกหมอกควันลงเยอะ หมอกลงเยอะมาก
แม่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 ตกตรงนี้แม่กี่โมงแม่ตกตรงนี้
นะคะ อ๋อยังไม่รู้เราไม่รู้แต่ว่าเมฆอยู่ข้างบนเยอะอยู่นะ นี่นะคะ ก็จะไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะคะ
ไม่ตกหรอก
เดี๋ยวเรานำเสนอวันหลังนะคะ ภาพวิวสวยๆโล่งๆนะคะ วันนี้ก็ดูแค่นี้ก่อนนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ